การธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีก วันนี้ นะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นเดือนแล้วนะ หลายคนก็อาจจะได้มีเงินเดือนใช้หลายคนก็อาจจะตั้งความหวัง ไว้กับการเสี่ยงทาย วันนี้อากาศที่วัดป่าหนองไข่นกก็อยู่ที่สิบห้าองศาเซลเซียสก็ยังหนาวเย็น วันนี้ไม่มีลมแรงแต่มีแต่ความเย็น ก็เหมือนอยู่ในตู้เย็นนะ ฉะนั้นก็ต้องห่มผ้าหนาๆ อาตมาห่มผ้าจีวรด้วยแล้วก็เอาผ้า ผ้าขนหนูนี่ห่มเข้าไป ก็ก็พออยู่ได้ก็อุ่นอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นไปอย่างนี้แหละธรรมชาติอันนี้ที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า มันเป็นอย่างนี้แหละ หนาวเหน็บบางที่หนาวจนถึงขนาดเป็นน้ำแข็งเป็นเกล็ดหิมะมันก็เป็นอย่างนี้นะ แต่มนุษย์เราก็อยู่ได้ ตายไปก็มีอยู่ได้ก็มีนะ วันนี้ก็อยากจะพาท่านมาศึกษา ในประเด็นที่พุทธเจ้าทรงตรัสเมื่อวานว่าถ้าใครก็ตามเชื่อฟังพระตถาคตตถาคตก็คือพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงใช้ชื่อนี้มากกว่าคำชื่อที่เรารู้จักว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ก็บอกตถาคตวิหารก็คือพระพุทธเจ้าทรงอยู่ในเจริญอานาปานสติ อยู่หลายอิริยาบถ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าพระองค์อยู่ด้วยธรรมตัวนี้แหละเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรม อันใครจะเรียกเราก็เรียกว่าเราตถาคต ผู้มีธรรมอยู่เป็นประจำ ก็จะมีความสุขได้สุขไปนาน หลายคนคงจะหาความสุข จากการมี ทรัพย์มีครอบมีครัวมีบุตรมีภรรยามีทรัพย์สินชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศ ในช่วงนี้ก็มีการหาเสียงนะ มีหลายพรรคเข้ามาหาเสียงนะ ก็เราก็เห็นว่าเป็นการแสวงหาเกียรติยศเป็นการหาชื่อเสียงเป็นการมีโอกาสได้แจกทาน ฉะนั้นเราก็จะเห็นหากันไปนี่เรียกว่าเป็นความสุข แต่ความสุขเหล่านี้ไม่ไม่ยาวนานไม่เหมือนกับการหาธรรมะ หรือเชื่อคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้ว แล้วจะได้พบความสุขสิ้นกาลนานอย่างเงี้ย ในสมัยประเทศอินเดียมีคนโจมตีพระพุทธเจ้ามากมายว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเอาพระหนุ่มเอาคนหนุ่มไปบวชเป็นพระเยอะมาก ในสมัยก่อนหลายหมื่นหลายหลายหมื่นหลายแสนรูป ว่าเนี่ยเป็นการตัดรอนการสืบพันธุ์ของเผ่าพันธุ์ของมนุษย์และก็เป็นการ ทำให้มนุษย์มีอายุน้อยมีคนน้อยลงอะไรเงี้ย พระเจ้าไม่จริงนะ การแสวงหาเรื่องทางโลกถึงพระพุทธเจ้าจะไม่เกิดก็ตามไม่เกิดก็ตามเขาก็แสวงหาอยู่แล้ว แต่การที่เอาพระหนุ่มมาบวชมันต้องใช้พลังที่จะต้องมา ศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมให้จนถึง ความพ้นทุกข์นะได้สุขไปนานก็คือความเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะ ด้วยการที่ ศึกษาและก็มีธรรมของพระพุทธเจ้าก็เลยยินดีในการอยู่ผู้เดียวและยินดีที่จะ ไม่ไปเบียดเบียนกับใครอีกแล้วแม้แต่ตัวเองก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่เบียดเบียน มีชีวิตอยู่แบบ คนสาธารณะแล้วก็ช่วยกิจกรรมงานสังคม ช่วยเผยแผ่คำสอนของพระพุทธศาสนาไป อาตมาก็เดินทางนี้อย่างนี้มาค่อนชีวิตแล้วนะ ในชีวิตเพศนักบวชของอาตมาก็สามสิบเกือบสี่สิบกว่าปีมาแล้วนะ เขาก็เดินเส้นทางนี้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง มีแต่ของพระพุทธศาสนามีแต่ของวัดนี่มีอยู่แต่ของส่วนตัวไม่มีเยอะนะ มีพอเป็น ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆไปนะบวชมาสามสิบกว่าปีไม่มีเงินแสนกับเขาเลยนะ เงินพันนี่มีอยู่เงินหมื่นก็พอมีบ้างนะแต่ มีก็ใช้จ่าย ใช้จ่ายค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าที่อาตมาเผยแผ่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอาตมาก็เสียเป็นรายเดือน เดือนละหกร้อยกว่าบาทนะที่ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังธรรมะเนี่ยอาตมาก็เสียรายเดือนเดือนละหกร้อยกว่าบาท ค่ามือถืออีกเดือนละ สามร้อยกว่าบาท ตกลงก็เก้าร้อยกว่าบาทต่อเดือนที่ ต้องเสียจ่ายไปกับการเผยแผ่อย่างเงี้ย อามาก็เดินทางเส้นนี้ก็ได้มีความสุขตามอัตภาพนะ ได้มีธรรมไปด้วย วันนี้จะพาท่านมาศึกษาที่พระองค์ทรงตรัสว่า ผู้มีธรรมเป็นที่พึ่งแล้วย่อมได้รับสุขไปนานแล้วก็เป็นผู้อยู่ในสถานะที่เลิศกว่าใครๆทั้งหมดนั่นแหละ ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์แต่ก็สามารถใช้กับญาติโยมทุกคนได้ เราทั้งหลายต้องมีธรรมเป็นที่พึ่งนั่นแหละอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยไม่ไม่ใช่ที่พึ่ง ถาวรนะ ใครจะไปพึ่งใครพึ่งคนพึ่งถ้ำพึ่ง ภูเขาพึ่งป่าไม้พึ่งเจดีย์พึ่งเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามมันพึ่งได้ระยะหนึ่งเท่านั้นนี่ไม่ได้พึ่งถาวรเลย ก็โยมก็สังเกตคนมีฤทธิ์เหาะไปก็ได้ดำดินก็ได้ คงกระพันมากมายแต่ก็ตายกันไปหมดแล้ว สมัยก่อนนี่ก็มีเรื่องคงกระพันเยอะแต่ก็ตายกันไปหมดแล้ว เอาทำไมไม่เอาฤทธิ์นั่นมาช่วยไม่ให้ตัวเองตายแล้วนะก็หนีความตายไม่ได้หรอกเป็นกฎธรรมชาติ แต่การที่เรามีธรรมะนี่แหละเป็นที่พึ่ง ทำให้เราข้ามพ้นจากนรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยได้อย่างน้อยเราก็ได้มนุษย์และเทวดา นะวันนี้จะพาท่านมาศึกษาในเรื่องนี้ <coughs> พระองค์ทรงตรัสกับอานนท์ว่าผู้มีธรรมเป็นที่พึ่ง ชื่อว่าเชื่อฟังพระพุทธเจ้า อานนท์เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดาสิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย จงมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะจงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะนะค่ะสิ่งอื่นสรณะสรณะแปลว่าที่พึ่งนะ เราก็คงจะสวดพุทธังสรณังคัจฉามินะครับพระเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนะ สรณะตัวนี้มีคำแปลอยู่คำหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าสรณะแปลว่าแล่นไปก็มี แต่ในความหมายที่เรารู้จักก็คือแปลว่าที่พึ่งนะ ธัมมังสรณังคัจฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าก็นี่แหละอานนท์ภิกษุมีตนมีธรรมเป็นที่พึ่งนะมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอย่างไรอธิบายเลยว่าเอาจะมีธรรมเป็นที่พึ่งเนี่ยจะทำยังไงคืออะไรนะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้นะ พิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่นะเห็นกายในกายก็คือลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ พุทธเจ้าเราย่อมไม่เห็นเลยว่าลมหายใจนั่นแหละคือกายทั้งหลายก็ในกายเรามีธาตุสี่นะดินน้ำไฟลมใช่ไหม พิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายเนืองเนืองอยู่เวทนาอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆนะสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างเวทนาเนี่ย พิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่เห็นจิตในจิตก็จิตที่ไปคิดไปเกาะ เรื่องนามธรรมบ้างเรื่องรูปธรรมบ้างเกาะนามธรรมคือความคิดในอดีตนะ รูปธรรมคือเกาะลมใช่ไหมจิตเห็นจิตในจิต พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองเนืองอยู่ธรรมในธรรมก็ธรรมทั้งหลายที่เป็นความคิดความนึก ความจำนั่นแหละก็เรียกเป็นธรรม แต่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนะเนี่ยเห็นธรรม ในธรรมทั้งหลายเนืองเนืองอยู่นะ มีความเพียรเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้นะ เผากิเลสก็คือมันต้องฟันฝ่านะเวลาเรานั่งสมาธิ จิตมันจะน้อมไปเรื่องโน้นเรื่องนี้เลยโอ๊ยทิ้งทิ้งทิ้งเนี่ยไม่รู้สึกตัวนะ เราจะน้อมไปไหนเรื่องชอบไม่ชอบนั่นแหละที่พุทธเจ้าว่ากำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ไม่เอาละไม่สนใจ มันจะดีจะชั่วจะโชคจะดีจะร่ำจะรวยก็ไม่สนใจกำจัดตัวนี้ออกไป ก็ต้องมีสตินะนี่จะกำจัดออกอย่างเงี้ย พระเจ้าก็ตรัสว่าอานนท์ภิกษุอย่างนี้แลชื่อว่ามีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่นะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ภิกษุพวกใด เป็นผู้ใคร่ในสิกขาภิกษุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแลนะ อันโยมอยากได้อยู่ในสถานะอันเลิศก็นี่แหละอานาปานสติเลยนะ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกโยมจะเป็นผู้เลิศของทุกอื่นเลย พระพุทธเจ้าว่าถึงโยมจะมีทรัพย์สินเงินทองมีชื่อเสียงกิตติยศ มีบ้านมีเรือนมีอะไรมันเป็นที่พึ่งชั่วคราว ในสิ่งเหล่านั้นมันเป็นของไม่เที่ยงเหมือนกันตัวเราก็ไม่เที่ยงนะสิ่งอื่นก็ไม่เที่ยงอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจหลักธรรมที่พุทธเจ้าทรงสอนเนี่ยอาตมาว่า เราจะได้ความสุขไปนานแล้วพุทธเจ้าทรงสอนว่านี่แหละชื่อว่าเป็นผู้ ที่ถูกเรานำไปด้วยธรรม นำไปด้วยธรรมก็คืออะไรก็ตามจิตเราจะน้อมนึกไปในเรื่อง ความสุขความทุกข์อดีตบ้างอนาคตบ้างทิ้งไปโอ้ยอดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มาถึง มามามาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้เรียกว่ากำจัดอภิชฌาและโคม และโทมนัสในโลกออกเสียอย่างเงี้ยแสดงว่าเรามีธรรมเป็นที่พึ่งละ ต้องทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปทุกวัน ในสุดเราเข้มแข็ง เมื่อเราเข้มแข็งแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้เดือดร้อนแล้ว อย่าลืมนะท่านผู้รับชมทั้งหลายธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เป็นอากาลิโกไม่มีกาลเวลาเลย พระเจ้าตรัสไว้ตรงเป๊ะเลย พระเจ้าทรงตรัสว่าใครก็ตามถ้าเกิดมาแล้วก็ต้องตาย บนโลกใบนี้ไม่มีใครตายมากกว่าเกิดเพราะว่านับจำนวนด้วยการการเกิดถ้าเกิดแล้วก็ตายตามตามตามเท่าที่เกิดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ต้องมีความทุกข์มีความพลัดพรากมีความ ประสบกับสิ่งที่รักและไม่รักเป็นอย่างนี้หมดเลยพระเจ้าทรงสอน ชัดเจนมาก ใครก็ตามถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมีความทุกข์กล้ำไปการเกิดทุกครามีทุกข์เสมอเสมอเลย เป็นพระราชาก็ทุกข์อย่างพระราชา เป็นทหารก็ทุกข์อย่างทหาร เป็นครูก็ทุกข์อย่างครูเป็นพ่อเป็นแม่ก็ทุกข์อย่างพ่ออย่างแม่ เป็นลูกก็ทุกข์อย่างลูกนะ เป็นพระก็ทุกข์อย่างพระเป็นสมณะก็ทุกข์อย่างสมณะเป็นผู้ประพฤติดีก็ทุกข์อย่างผู้ประพฤติดี เป็นผู้คนเลวก็ทุกข์อย่างคนเลว รวมแล้วก็มีความทุกข์เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ นั้นไม่ว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไรเป็นเทวดามนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยก็มีความทุกข์เหมือนเหมือนกัน คือคือต้องเกิดแก่เจ็บตายแต่มันต่างกันตรงที่ว่าอัตภาพของความทุกข์ที่ได้ประสบได้พบเจอมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย อันเมื่อธรรมะของพระเจ้าธรรมะของเราไม่มีกาลเวลา คนจะเกิดแล้วบนโลกมาผ่านกันมาแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปี เป็นล้านปีธรรมะของเราก็ยังใช้ได้ นั้นใครก็ตามเกิดมาแล้วก็ต้องตาย เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมี เพราะมีชรามรณะเป็นปัจจัยความเศร้าโศกความร่ำไรความ ทุบอกร่ำไห้ ความถึงความหลงไหล แล้วก็ความ อะไรความ ระทมร่ำไห้มันก็มี เนี่ยคือเรียกว่าความ สุขโสมสุขโทมนัสแล้วมันก็เกิดตามมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จนสุดทางนั่นแหละ ก็เหมือนเรามีตัวมีรูปเราเนี่ย เมื่อเรามีกายแล้วแล้วขอกายเราอย่ามีอีกเลยก็เป็นไปไม่ได้ก็มันเกิดมาแล้วเนี่ย เกิดมาแล้วมันจะมีอะไรต่อไปมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามสภาพของขันธ์นี้ คนก็อยู่ได้ถึงสุดทางคือขันธ์นี้ให้อยู่ได้ร้อยปี มนุษย์เราเนี่ยอายุแค่ร้อยปีไม่มีใครเกินร้อยเกินร้อยมีน้อยมากน้อยมาก นี่คือเส้นทางของน้องหญิงหรือเส้นสุดทางของน้องหญิงหรือสุดทางของผู้ชายเราทุกคนที่เกิดมาก็คือร้อยปีอย่างเงี้ย ทีนี้เมื่อเราเห็นรูปของเราและรูปคนอื่นมันก็เดินไปเส้นทางเดียวกันนั่นแหละเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เมื่อเราเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้แหละเอ๊ะเราจะต้องหาอะไรเป็นที่พึ่งที่สูงสุด ที่พึ่งสูงสุดเรื่องวัตถุเงินทองชื่อเสียงกิตติยศผู้เจ้าไม่ใช่ ที่พึ่งสูงสุดของพระพุทธเจ้านั้นก็คือการที่มีตนเป็นที่พึ่งของตนไม่ธรรมเป็นที่พึ่งของตน อันนี้แหละเป็นที่พึ่งที่ถาวรและเป็นที่พึ่งที่ดีนะ ก็สมัยที่พระอานนท์ ร้องไห้อานนท์นี่ได้โสดาบันนะนะ พุทธเจ้าทำนายว่าพระพุทธหลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วพระอานนท์ถึงจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ อานนท์นี่ร้องไห้ ร้องไห้ตั้งแต่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะปรินิพพานไปแล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาพี่ชายที่ไหนอีกละนะ มาพระพุทธเจ้าปรินิพพานอีกก็โอ้ยไม่มีที่ปรึกษาไม่มีที่จะพูดคุยในเรื่องธรรมะแล้วอย่างเงี้ย พระเจ้าเลยตรัสอานนท์เธอจงมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่งอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยล่ะ สิ่งแล้วที่มันมีการเกิดขึ้นแล้วมีการปรุงแต่งแล้ว ขอมันอย่าพลัดพรากไปเลยมันเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้เราก็กลับมาใช้โอ้อะไรก็ตามถ้ามันมีขึ้นมันจะเสื่อมไป โยมมีบ้านบ้านก็พัง ต่อให้สร้างบ้านดีขนาดไหนราคาแค่ไหน สูงแค่ไหนบ้านนั้นก็แก่ก็เจ็บก็ตายบ้านนั้นก็พัง เดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวฝาผนังเดี๋ยวสีมันเป็นไปหมดอะ ทีนี้ขนาดวัตถุนะมันก็ยังเสื่อมไปเลย มีรถอ่ะเดี๋ยวก็ยางเดี๋ยวก็น้ำมันเครื่องเดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็คลัตช์ โอ้ยสารพัดหมดแหละเดี๋ยวก็น้ำมันอย่างเงี้ย เนี่ยเราเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันเสื่อมไป มันเป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้ แต่ธรรมะของพุทธเจ้าเมื่อมีแล้วเราจะเข้าใจเลยอ๋อเป็นไปอย่างนี้ ถ้าโยมมีรถโยมก็เกี่ยมไว้เลยเพราะคำว่าลดไม่ได้บอกว่าเพิ่ม ใครมีรถมันก็ลดลงลดลง เดี๋ยวก็ยางลดเดี๋ยวก็ล้อเสื่อมเดี๋ยวก็เฟืองเสื่อมเสื่อมเดี๋ยวก็น้ำมันเสื่อม เดี๋ยวก็สีเสื่อมเดี๋ยวก็เบาะเสื่อมมันก็เป็นไปอย่างนี้แหละมันเสื่อมไปลดไป จากราคาหลายแสนใจไปหลายๆปีเหลือหลายหมื่นเหลือสองหมื่นเหลือหนึ่งหมื่น เดี๋ยวมาคุยให้ฟังก็ซื้อรถไฟฟ้า <coughs> แบบนั่ง ซื้อมาตั้งสามหมื่น มาขายของเก่าได้สองร้อยมา เห็นไหมมันเปลี่ยนไปอันนั้นได้อยู่ตามเดิมเลยนะ มันก็มีแต่ที่ยังพออยู่ตามเดิมสภาพของค่านั้นก็คือพวกทอง พวกทองนี้อาจจะตั้งค่าตาม ตามยุคช่วงจังหวะเออใครเก็บทองบางจังหวะก็ทองก็อาจจะมีราคาอย่างเงี้ย แต่ทองถึงมันจะมีราคามันก็ตกเหมือนกันอย่างเงี้ย ในสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ที่พึ่งถาวรมันเป็นเครื่อง ก็เหมือนโยม มีเงินมีทองเอาประดับแขนประดับคอ เดี๋ยวนี้ก็ยากแล้วนะ โยมเอาไปประดับแขนประดับคอเดี๋ยวจะถูกดึงคอจะถูกตัดคอตัดแขนใช่ไหมฮะ นั่นก็ไม่สวยงามแล้วโยมอายุมากๆไปประดับสิ่งเหล่านี้ก็โอ้เป็นภัยกับตัวเองซะอีกเห็นไหมฮะ ทองก็ไม่ใช่เป็นที่พึ่งของเราเลยกลับกลายเป็น โทษจะมาทำให้เราอีกโยมคงเคยได้ยินข่าวเขาใส่แหวนเพชรนะ แล้วก็ยื่นแขนออกไปนอกรถไฟเขาฟันแขนขาดเลยเอาเพชรไปอย่างเงี้ย เห็นว่าเรามีวัตถุเหล่านี้มันไม่ใช่ที่พึ่งของเราถาวรมันเป็น ความปรุงใจระยะหนึ่งเท่านั้นเองแต่เรามีธรรมติ เห็นแล้วโอ้ความจริงของชีวิตเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะยากจนร่ำรวยมีเงินมีเกียรติชื่อเสียงกิตติยศ ในที่สุดเราก็ต้องตายเราต้องพลัดพรากกันจากกันเราจะทำยังไง ที่จะได้ธรรมะที่ไม่ต้องตายก็นี่ไงพิจารณาเห็นกายในกายนี่นะ เมื่อเราเจริญอานาปานสติอยู่เสมอเราจะมีตนเอาตนของเราเนี่ยเป็นที่พึ่งและมีธรรม คือเห็นการเกิดการดับ ธรรมเนี่ย ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นก้อนธรรม ธาตุดินน้ำไฟลมเป็นก้อนธรรมเป็นก้อนกรรมเนี่ย เป็นธรรมด้วยแล้วเป็นกรรมด้วย เพราะมันมีการปรุงแต่งกันแล้วก็เกิดไปสร้างกรรมเนี่ยพระเจ้ากายนี้เป็นกรรมเก่าการจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายวาจาใจนี้เห็นไหม พอมีกายกายวาจาใจแล้วมันก็มีกรรมละ เห็นไหมว่าเราก็มีกรรมแล้วมีทุกข์ตามกรรมของความเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย ถ้าเรามีความดีแล้วก็ทุกข์แบบคนดีทุกข์แบบมีความดีทุกข์ตามรักษาความดี มันก็ดีกว่า มีความชั่วทุกข์แบบคนชั่วอย่างเงี้ย ท่านญาติโยมทั้งหลาย ขอให้เจริญอานาปานสติอยู่เสมอเสมอทำเรื่อยๆโยมชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า โยมไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องกราบไหว้ทิศทั้งสี่ทั้งห้า แต่โยมมีสติอยู่กับการก้าวไปการถอยกลับการนั่งการคูการเหยียดการยืน การกินการดื่มการคิดการนั่งการนอนเนี่ยมีสติอยู่เสมอเสมอแล้วก็ อย่าทิ้งลมหายใจพระเจ้าว่านี่แหละ บูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงยิ่งแล้วชื่อว่า กราบไหว้พระพุทธเจ้าแล้วอย่างเงี้ย อันนี้แหละเราได้ที่พึ่งคือธรรม เราไม่ได้ที่พึ่งคน หรือจะไปพึ่งพระสงฆ์พึ่งครูบาอาจารย์ก็ไม่ใช่ที่พึ่งถาวรแล้วเดี๋ยวก็ตายกันไปหมดเหมือนกันนะ แต่เราทำไงเอาตัวเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เอาตัวเราเป็นที่พึ่งเอาธรรม ที่เราเห็นมันเกิดมันดับด้วยลมด้วยกายเนี่ยมันเห็นเข้าใจตามความเป็นจริง ฉะนั้นเราทั้งหลายอย่ามัวนั่งเพ้อฝันว่าเราตายเกิดมนุษย์แล้วเดี๋ยวตายไปเราจะไปเกิดที่ดีอีกเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เรามีโอกาสได้ศึกษาธรรมะได้ฟังธรรมะอย่าลืมปฏิบัติเลย ทอทอทอทำทันที เมื่อจิตจะคิดไม่ดีรีบขจัดทิ้งให้คิดเสียว่าเป็นเหมือนอุจจาระปัสสาวะ ติดมือติดขาทำไมล้างก็เหม็นเนี่ยนะ อันนี้ถือว่าการบูชาพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ สลัดความคิดที่เรื่องอิจฉาริษยาคิดพยาบาทคิดผูกเวรจองเวรทิ้งไป ใครจะว่าจะอะไรมันไม่มีอะไรหรอกคำพูดคำด่ามันเป็นอารมณ์นะ ใครจะด่าให้เราเป็นโน่นเป็นนี่เราก็เป็นเราอยู่ดีนะคำพูดมันเป็นอากาศ อันเมื่อเรามีธรรมอย่างนี้เรามีธรรมะแล้วเมื่อเขาด่าเขาว่าเราเราไม่สนใจแล้วก็มีอานาปานสติอยู่เสมอเสมอ โยมจะเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศ เลิศกว่าคนทั้งหลายนั่นแหละเขาทุกข์ร้อนโยมก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อน เอเสวันโตทุกขตะนั่นแหละทุกขสะนี่แหละเรียกว่าถึงที่สุดแห่งทุกข์พ้นทุกข์แล้วนะ ขอโมทนาขอเจริญพรกับท่านทั้งหลายที่พดเข้ามา วันนี้มีแสดงอยู่สามท่านแต่ว่าในแชทบอร์ดมีอยู่ทั้งหมดสิบห้าท่าน ก็ขอโมทนา ท่านทั้งหลายเห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถ แชร์ไปได้และใครจะสามารถ ทำ YouTube ตลาดในเว็บของ ในธรรมะของอาตมาก็ยินดีทำไปเลยอาตมาไม่ห่วงลิขสิทธิ์เพราะอาตมามีสมาชิก ห้าพัน กว่าคนนะ อาตมายังไม่มีลูกศิษย์ที่จะคิดทำในเรื่องนี้นะ ถ้าโยมมีความสามารถในเรื่องของ เฟซในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถเผยแผ่ได้ เพราะคำที่อาตมาพูดเป็นคำสอนของพุทธเจ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละถึงจะเป็นชาดกมั่งก็ เป็นชาดกที่แต่งโดยอัตถาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ทรงจำมา ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรมช่วยกันเผยแผ่ธรรม ขอเจริญพร